ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะทั้งหลังหวยออกนะคะ วันนี้นะคะแอดมินนะคะ ก็ได้มาที่กระท่อมละสังขารอีกนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะมาตามแนวทางของพิทัศน์นะคะ เลขถนนนะคะ แอดคิดว่าเข้านะคะ94นะคะท่านผู้ชมเนาะ รถคันแรกนะคะที่ขึ้นบนถนนวันเปิดถนนนะคะ FC ค่ะ ค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะแอดมินก็ เอากับข้าวนะคะมาถวายให้กับองค์หลวงปู่สวงนะคะมี แกงขี้เหล็กนะคะใส่ หอยจุ๊บนะคะแล้วก็มีข้าวหมากนะ FC แล้วก็ มีลูกผึ้งอ่อนๆนะคะแล้วก็ข้าวนะ FC น้ำนะคะผึ้งอ่อนนี้นะคะก็หายากมากนะคะ พี่ชายของแอดมินนะไปหาตามป่านะคะ ค่ะก็เลยเอามาถวายให้กับองค์หลวงปู่สวงนะคะเพราะว่าท่านชอบนะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะเดี๋ยวแอดมินขอตัวนะคะถวายแล้วก็จุดธูปให้กับองค์หลวงปู่สวงก่อนนะคะไม่มีขากล้องนะคะ ภาพที่ถวายอาจจะไม่เห็นนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาขอโชคกับหลวงปู่ด้วยการเปิดฝานะคะ ให้ FC นะคะ ต่องวดไปเลยนะคะ FC ค่ะ เดี๋ยวขอหลวงปู่นะคะกับฝาเครื่องดื่มนะคะ เปิดถวายหลวงปู่งวดที่ผ่านมานะคะ FC 595นะคะ มันออก54นะคะ FC ก็ไม่เข้านะคะแต่ว่าต่องวดนี้นะคะแอดมินก็จะขอกับปู่ อีกเด้อปู่นะคะ เปิดได้แล้วนะคะภาพที่เปิดไม่มี ให้ดู ตัวไหนเนาะไปเนาะ728นะคะ728ค่ะ FC ตรงกลางตัวไหนเนาะโทรศัพท์ก็มัวๆด้วยนะนี่ โทรศัพท์ไม่ค่อยดีเลยนะคะท่านผู้ชม ไม่ชัดนะคะแต่ชัดอยู่728นะคะ ค่ะแอดมินก็จุดธูปนะคะบอกกล่าวหลวงปู่สวงแล้วนะคะ ก็ ระหว่างที่จุดธูปบอกหลวงปู่นะคะ FC ก็ เห็นตรง นู้นนะคะ FC เลยป้ายไปนิดนึงนะคะที่แอดมินชี้นะคะเห็นเป็นเลข8ใหญ่มากนะด้วยผ้าหรือได้อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะท่านผู้ชมตกมาเป็นเลข8นะห้อยลงมา เป็นสีดำๆด้วยนะคะเดี๋ยวแอดมินซูมให้ดูนะคะ นี่นะคะ FC เห็น8ตัวเดียว
ปล่อยจริงให้เด้อ
8อะไรเนาะแบบนี้เนาะ
ดองต้อง
ก็ไม่เห็นนะคะ FC ก็มีเห็น8ตัวเดียวเนาะ เนี่ยตรงได้นะคะได้สีดำๆนะคะเห็นไหม
อยู่ขนาดบ้านนู้นเนาะ
มาอย่างนี้อย่างนี้นะคะเป็น8ตัวใหญ่มากนะคะ FC เลยป้ายไปนิดนึงนะคะ
บ้านละบุญเนาะ
8คู่กับอะไรเนาะบาดนี้เนาะปู
เรือไทย โอ้วะกระบะหมุนกัน ฮะกระบะหมุนไหมนะ
8ชัดมากนะคะ
ลงไปตามนี้
FC เห็นไหมคะ 8ชัด ให้ FC รูด8ไปเลยนะคะ
ไปตัววันตัวสิ
เพราะว่าเห็น8ตัวเดียว
เองให้วางแล้วไอ้ตัวคือเรา ต่อขึ้นไปวาง
ได้นะคะมันเป็นได้
ไปจะถวายทุกอย่างคุณเจ้า
ที่เขาปูให้หลวงปู่
เองนะ
นะคะอยู่ด้านบนนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ลงไปเลย ไอ้บอลลงมาดาวตรงนี้ดาวเลย
ผ้าปูฐานนะคะแล้วก็จะเป็นเลข นะคะเป็นเลขตัวลงมานะคะเป็นได้ มันห้อยลงมานะคะ
ไปที่ ไปนะลบด้วยรถเลย ไปตัวลุ่มลุ่ม
728 กับฝาเครื่องดื่มแล้วก็เห็น
มาเด้อเราลุ่ม
ได้ที่เป็นเลขนะคะเป็นเลข8เด้อนะคะ FC
บาลุ่มบาเต้
เนาะ8ตัวเดียวนะคะ
ใครตัวปลาละลุ่มเลย
แอดมินเห็น ที่บ้านนะคะแต่ไม่ได้ถ่ายลงนะ FC เนาะก็เห็นเป็น6 4 3มันออก9449นะคะ FC แอดมินก็ไปซื้ออยู่แต่ตัดเล่นไม่หมดนะคะ6494เนาะ ก็ถือว่าแอดมินเห็นเข้าแต่ว่า แอดไม่ได้ถ่ายทำให้ FC ดูแค่นั้นเองนะคะ ส่วนมากแล้วฝันจะไม่แม่นนะคะแต่ว่ามองเห็นแนวทางตัวเลขตัวเด็ดนี้ก็จะ เห็นแม่นนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ
ตัวครั้งของปูเจียม
ค่ะตอนนี้แอดมินก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ
ที่อยู่ใต้
หลังจากที่ถวายข้าวไว้กับหลวงปู่สวงเสร็จนะก็ จะมองเห็นนะคะตัวเลขนะคะตรง เลยป้ายนะคะ หลวงปู่ไปนิดนึงนะคะจะเป็นผ้านะคะท่านผู้ชม จะเป็นผ้าที่ปูให้หลวงปู่นั่งแหละแต่มันทีนี้มันห้อยลงมาเป็นเลขนะคะ FC นะคะก็เห็น8ตัวเดียวนะคะ ค่ะที่กระท่อมละสังขารบ้านดุลวันนี้ก็จะมีผู้คนเดินทางมาอยู่นะคะ มาเรื่อยๆนะคะ เห็นรถจอด นะคะ เห็นรถจอดแล้วไปแล้วก็กลับนะคะ FC เนาะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็มีคนมากราบไหว้ขอพรหลวงปู่นะคะ แล้วก็ ขอโชคขอลาภนะคะ ที่กระท่อมละสังขารบ้านดุลนะคะ ท่านผู้ชม นะคะ ก็ถือว่าหลวงปู่นะคะ ได้ฉัน ของป่าอาหารป่านะคะ ท่านผู้ชมนั่นก็คือลูกผึ้งนะคะ อันนี้คือลูกผึ้งอ่อนๆนะคะ ที่ไม่ได้หมกไม่ได้ทำอะไรนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็ เอามาให้ปู่ นะคะ เอามาให้ปู่ฉันนะคะ แบบสดๆเลยนะคะ น้ำสดๆนะคะ ท่านผู้ชม เอามาก็เอามาสดๆไม่ได้ซื้อนะคะ ไปหาเองเด้อนะคะ ตามป่านะคะ เป็นพี่ชายของแอดมินเองนะคะ คุณตาของน้องแอนฟิลนะคะ ที่ไปหา นะคะ แล้วก็ ไป เอาตอนกลางคืนนะคะ ท่านผู้ชมเนาะตามป่านะคะ ตามเขานะคะ ไปคนเดียวนะคะ ไปหามาได้แล้วก็ลูกผึ้งที่ พอกินได้อ่อนๆก็จะเอามาหมกนะคะ เอามาปิ้งใบตองนะคะ ก็แอดมินก็เอามาถวายให้กับหลวงปู่แล้วครั้งหนึ่งนะคะ หรือ2ครั้งนะคะท่านผู้ชม2ครั้งนะคะ แต่ว่ามาวันนี้ก็จะเป็นผึ้งสดๆผึ้งอ่อน นะคะ ที่กินแล้วก็จิ้มน้ำนะคะ ผึ้งอ่อนลูกอ่อนด้วยนะคะ จิ้มน้ำผึ้งหวานๆเลยนะคะ สดๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ ได้มา2-3วันแล้วนะคะ แต่ว่าแอดมิน ไม่ได้มานะคะ แช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ก็เลยเอามาถวายให้วันนี้นะคะ ให้กับหลวงปู่ในวันนี้นะคะ ก็ ถือว่ามา ขอพรนะคะ ให้กับตาน้องแอนฟิลด้วยนะคะ ที่ได้ไปหามาแล้วก็น้อง ก็คือแอดมินเองนะคะ ก็เอามาถวายให้กับหลวงปู่ นะคะ ก็ขอให้ หลวงปู่นะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ พี่ชายของหนูด้วยเด้อนะคะหลวงปู่นะ ถึงแม้ว่าพี่ไม่ได้มานะคะ พี่ไม่ได้มาแต่ไปหาของมาให้น้องเป็นคนเอามาถวายก็ได้บุญเหมือนกันนะคะ ขอให้ปู่นะคะ ตามปกปักรักษาคุ้มครองเดินทาง นะคะ ปลอดภัยนะคะ ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ ได้มาอีกแล้วลูกก็จะเอามาถวายให้กับหลวงปู่อีกนะคะ ค่ะ ในคลิปนี้ก็ แนวทางในวันนี้ก็คือ ขอปู่ด้วยฝาเครื่องดื่มนะคะ ก็ ขอให้ปู่ให้ลูกให้หลานนะคะ หากินนะคะเจริญรุ่งเรืองนะคะทำมาค้าขายก็ขอให้ ประสบความสำเร็จนะคะ เดินทางไกลใกล้นะคะปู่นะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ลูกหลานด้วยเด้อนะคะด้วยเถิดนะคะปู่ ค่ะ ค่ะในคลิปนี้นะคะแอดมินก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ